ถ้าคุณได้ฟังเรื่องที่ครูค่ะจะมาให้คุณวันนี้ ครูเชื่อว่าคุณทุกคนคะเราทุกคนรวยได้ เพราะเราทุกคนเกิดมาพร้อมศักยภาพ แต่คุณต้องรู้แค่นั้นเอง เรื่องเดียวเท่านั้นค่ะ เรื่องเดียวที่จะทำให้ทุกคนรวยฉุดไม่อยู่ นั่นก็คือฟังดีๆ จดไว้จำให้ขึ้นใจ นั่นคือความสั่นสะเทือนค่ะ นี่คือความจริง ความสั่นสะเทือนตัวเดียวค่ะทำให้ทุกคนรวยเปลี่ยนมิติ ความสั่นสะเทือนตัวเดียวเปลี่ยนภพภูมิในชาตินี้ ความสั่นสะเทือน เพราะฉะนั้นคุณต้องตามหาความสั่นสะเทือนให้เจอ คุณเชื่อไหมว่า ชีวิตมนุษย์เราถ้าไม่มีความสั่นสะเทือน มันจะไปเรื่อยๆ มันไม่มีทางรวยพุ่งกระฉูด มันไม่มีทางเปลี่ยนภพภูมิ แต่ถ้าวันนี้เราตามหาความสั่นสะเทือนเจอ คุณคะ คุณจะรวยแบบนะ ใครจะด่าคุณว่าคุณโลภก็ช่างหัวมัน คุณจะรวยแบบให้มันด่าว่าโลภอะค่ะ เข้าใจนะ เพราะมันจะมาเอง มันจะมาทุกทิศทุกทาง ทำไมครูรวยเร็วลองสังเกตดูทำไมครูมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไวมาก แล้วทำไมคนที่เชื่อครูทำตามครูถึงมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างน่ามหัศจรรย์ทำไมคนที่ไม่เชื่อครูเลิกเชื่อครูแล้วกลับไปอยู่ที่เดิม คุณหาความสั่นสะเทือนใกล้คุณให้เจอ แล้วครูโคตรมั่นใจค่ะ จากนี้เป็นต้นไปปี65ทุกคนจะตามล่าหาความสั่นสะเทือน ถ้าวันนี้เราไม่มี เราจงหาความสั่นสะเทือนจากเพื่อน จากสิ่งที่มันเล้าๆจากอะไรที่มันตื่นเต้น สั่นสะเทือนจากโลกภายในให้ได้ เมื่อไหร่ที่มันเกิดความสั่นสะเทือนกับใครก็ตาม แล้วเราอะไปยินดีไปรับด้วยไปฟังเรื่อยๆไปแบบแบบมันเหมือนแบบมันก็จะให้ว่าเหมือนเรามันไม่ได้หรอก แต่มันเกิดความสั่นสะเทือนกับเขาอะค่ะ เหมือนเราไปรับเอาความสั่นสะเทือนของเขาเข้ามา โดยไม่รู้ตัว แล้วความสั่นสะเทือนนี้มันจะทำให้คุณเกิดอะไรฟังนะออเดอร์มางงๆลูกทีมขยายใจเปิดพันงงๆมีคนต้องการทำธุรกิจกับคุณงงๆชาวต่างประเทศหลั่งไหลมางงๆเงินมาจากไหนงงๆมันจะเป็นแบบนั้นค่ะนี่เรียกว่าแรงสั่นสะเทือนค่ะวันนี้เขากรี๊ดกันกูก็อะไรของมึงคุณไม่ต้องไปดูใครเลยนะคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรือไปว่าใครคุณสังเกตแค่ตัวคุณเองพอครูบอกแล้วนะว่าให้คุณอะ checklist ตัวเองถ้าวันนี้คุณเช็คตามที่ครูบอกคุณจะรู้เลยว่าจริงหรือไม่จริงเพราะคุณไม่มีวันโกหกใครได้ค่ะแรงพวกนี้ค่ะมันมีอยู่จริงพอเราได้เล่นมันพอเราได้เล่นกับพลังพวกนี้มันจะคุ้นชินคุณเหมือนครูน่ะคุ้นชินกับข่าวดีคุ้นชินกับเรื่องดีๆทำไมครูถึงอยากให้คุณคุ้นชินเหมือนครูทำไมครูต้องให้พวกคุณเอาข่าวดีเพื่อนไปกรี๊ดทำไมครูถึงเอาข่าวดีคุณมาโพสต์มาดันมาแชร์มาเชียร์มาอะไรเพราะอะไรก็ครูชอบ มันสั่นสะเทือน พอมันสั่นสะเทือนมันจะเกิด energy อย่างหนึ่งออกมาเลยนะว่ากูจะได้ข่าวดี มันเป็นของมันเองยิ่งยินดีกับใครยิ่งได้เห็นข่าวดีใครแล้วยิ้มแก้มฉีกอย่างเงี้ยมันรู้สึกไปขนาดเนี้ยคุณเรารู้เลยเรากำลังจะได้ข่าวดี เพราะฉะนั้นค่ะคุณวันนี้นะคะครูมาบอกคุณแล้วนะว่าสิ่งนี้สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณนะคะสำเร็จได้ทุกมิติเลย วันนี้อย่าให้แรงสั่นสะเทือนในตัวของคุณมันด้อยลงด้อยลงหายไปหายไปไม่ได้นะคะฟื้นคืนชีพคุณขึ้นมาค่ะ ครูจะเป็นคนที่ชอบใช้เรื่องของพลังงานเราใช้แรงงานกันมาเยอะทุกวันนี้ไม่ใช่ไม่ใช้แต่เราต้องใช้พลังงานให้อยู่เหนือแรงงาน เพราะพลังงานมันสร้างทรัพย์ได้พลังงานมันดูดทรัพย์ได้พลังงานมันจะดูดคนมาช่วยคุณทำพลังงานมันจะดูดบางอย่างมาเอื้อคุณ พอพลังงานมันอยู่เหนือแรงงานแรงงานจะถูกใช้น้อยลงเข้าใจหรือยังคะ นี่คือสิ่งที่ครูได้มาด้วยตัวเอง เรียนมาด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองและได้ด้วยตัวเองคุณ ถ้าไม่งั้นนะคะ น้อยมากค่ะที่จะทำงานแค่ไม่กี่ปีมีเป็นหลักร้อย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 ล้านคุณว่าจริงไหมคะเพราะฉะนั้นจงใช้พลังงานค่ะ ให้มากกว่าแรงงาน พลังงานความคิดพลังงานความเชื่อพลังงานความสุขพลังงานการทำต่อเนื่องพลังงานความแบบต้องเชื่อให้สุดใจไปหยุดที่ความสำเร็จ พลังงานมันนำเรา อีแรงงานมันตามหลัง แรงงานมันจะเริ่มใช้น้อยลงก็ต่อเมื่อพลังงานมันดูดได้เชื่อว่า สิ่งที่ครูให้คุณนะคะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุดเป็นสิ่งที่มันจะทำให้คุณรวยทางลัดและรวยในชาตินี้วันนี้ไปหาอะไรมากมายก่ายกองเจอหรือยังถ้ายังไม่เจอลองเอาวิธีง่ายๆของครูไปใช้